สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้ครับผมก็จะมาสุ่มทางด้านของตัวละครใหม่นั่นก็คือทางด้านของเสือ SP ครับเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะเกลือหรือไม่นะ เพราะว่าในเมื่อวานนี้ใน live stream เนี่ยคนดูสาบแช่งผมด้วยว่าให้ผมการันตีในตู้นี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะการันตีตามที่ทุกคนเนี่ยสาบแช่งกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องที่ว่าจะการันตีหรือไม่การันตีเพราะยังไงเนี่ยผมก็สุ่มเยอะอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตั๋วก็พอด้วย ดังนั้นสำหรับใครที่ตั๋วไม่พอนะครับผมก็ขออวยพรว่าให้ออกเสือไวๆอ๋อแล้วก็อีกอย่างเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนนะสำหรับใครที่อยู่ใน Discord ก็คงจะเห็นว่าโอ้โหหลายๆคนเนี่ยเขาสุ่มไม่มีใครการันตีเลยนะ เนื่องจากมันเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยเขาสุ่มกันครับโอ้โหบอกได้เลยว่า rate โคตรดี แต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆเนี่ยผมมีร้านมาแนะนำครับนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เลย สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะ อย่าลืมไปใช้บริการกันแล้วก็ร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงอีกด้วย โดยการใช้บริการเนี่ยสามารถ search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือว่า add ไลน์ PowerPay หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ก็จะไปที่เพจ PowerPay เลยเนาะก็ไปทำการทักสินค้ากดลิงก์สั่งซื้อสินค้าแล้วก็เลือกของที่คุณต้องการเนาะพอคุณเลือกเสร็จแล้วนะ ในหน้าชำระสินค้าเนี่ยจะมีปุ่มกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์ให้ทุกคนเนี่ยกดเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay นะ ตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาประมาณ8โมงนะครับผม8โมง9โมงแล้วนะ ผมจะมาสุ่มว่าเฮ้ยมันจะได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็แพ็คนะครับผมตั๋วสุ่มเสือเนี่ยอย่าลืมไปซื้อกันด้วยเนาะเราจะได้ทางด้านของเพชรหลวดสันเผาแล้วก็ทางด้านของขนนกเชียร์เลื่อนเสียเราเอาไปแลกของได้ เอาล่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสือ SP เนี่ยจะออกหรือไม่เอาจูชิงมาสุ่มซะด้วยครับผม เราไปกดสูตรกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือสูตร 1 ครั้งแล้วก็ 10 ครั้งมา <laughs> จะการันตีตามคนดูบอกหรือไม่นะครับผมแม่ถ้าการันตีเนี่ยคนดูนะทำไว้เจ็บแสบมาก เอาล่ะ มาที่ 1 ใบครับผมจากนั้นกดไปที่ 10 ใบครับยังไม่ออกหรอกนะมันแค่ เท่าไหร่อ่ะ มันเป็น 11 ใช่ปะ11 แต้มลัคกี้ยังไม่ออกนะ โอ้โห แล้วกินตุตุมาไงแบบเนี้ยเดี๋ยวเรากดไปที่ 1 ใบครับ ตอนนั้นนะครับผมที่ผมกดไม่ตามสูตรเนี่ยคือมันไม่ออกเลยเว้ยดังนั้นรอบนี้ผมจะไม่หลุดสูตรอย่างแน่นอน ผมจะใช้ 1 แล้วก็ 10 1 แล้วก็ 10 เหมือนเดิมตลอด โอเค มาครับผม ตอนนี้จะเป็นประมาณ 22 ใบครับ มาดูว่า 22 ใบเนี่ยจะออกเสือหรือไม่ ปั๊บออก SSR แต่ว่าออกเร็วอยู่นะครับผมตัวละคร ได้มาเป็นทางด้านของปักเป้าชัวร์แน่เลย นั่นไงปักเป้า โอเค ได้ปักเป้ามาครับผม ไม่เป็นไรนะ ตัวละครถือว่าออกไว เราไปต่อกันที่ 1 ใบครับผม แล้วก็ 10 ใบเห็นไหมบอกแล้วว่าสูตรนี้ผมอ่ะมันใช้ได้ แต่ของคนอื่นไม่รู้นะ <laughs> ไปครับผมเสือ SP ต้องมาแล้วจะการันตีไปวะเนี่ย ปุ๊บ 1 ใบครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มกดไปที่ 10 ใบครับ รอบนี้ผมขอเดาว่าน่าจะผมต้องสุ่ม 10 ใบประมาณ 3 ครั้งอ่ะปั๊บ <laughs> อย่างเกลือเลยอ่ะเดี๋ยวขอ1ใบไปปึ๊บ ขอให้ได้เหอะนะอย่าเกลือเลย ขอ <coughs> กดมาที่1ใบครับผม1ใบกดข้ามไปเลยกดข้ามไม่ทันมันออก แล้วกดไปที่10ใบครับมาดูกันว่าจะซ้ำรอยหรือไม่นะ22ใบออกเนี่ยปึ๊บออกไหม ยังไม่ออกยังไม่ออกทุกคนแม่ แต่ออก SR มาเยอะเอ้ย SR มาเยอะนะเนี่ยไปต่อไปต่อเราไปที่1ใบครับผม ตอนนี้มีประมาณ24ตอนนี้เป็น25รอบหน้าเนี่ยจะเป็นประมาณ35นะ35เนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งของ60อะไรก็ได้ขอแค่ไม่การันตี60เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วไปครับผมเรากดไปที่10ใบกันต่อครับ จะออกหรือไม่นะปึ๊บต้องออกแล้วแหละ <laughs> ออกดิฮึบ มาแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โหมันออกง่ายนะ <laughs> แม่ทุกคนสาปแช่งผมไม่สำเร็จครับผมก็เสียใจด้วยนะครับผมได้มาแล้วทางด้านของเสือ SP ขอออกได้ไหมล่ะมันออกเร็วขนาดนี้ต้องออกอีกแล้ว ออกอีกสักตัว2ตัวจะเป็นไร <laughs> ได้ปะ ได้มาแล้วครับผมเสือเป็นไงบอกแล้วเอาจูชิงมาล่อครับมันเป็นสูตรโอเคเราจะไม่หลุดสูตรครับเราจะใช้1ใบแล้วก็10ใบเอ้ยเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อนไปสุ่มวงแหวนแสนปีนะเพราะว่าวงแหวนแสนปีเนี่ยมีโอกาสออกเสือแล้วก็ออกทางด้านของวงแหวนแสนปีด้วยดังนั้นมาสุ่มวงแหวนแสนปีดีกว่านะ <laughs> ตอนนี้เราก็1ใบนะโอ้โหหลายๆคนบอกว่า รอดูผมเกลือวันพรุ่งนี้เป็นไงล่ะไม่ได้เกลือครับผม ออกมาอย่างไวอ่ะ <laughs> ก็ไปที่10ใบครับผมพับออกไหมยังไม่ออกครับผมยังไม่ออก อยากได้เสืออย่างแบบ2แดงวันแรกได้ปะ <laughs> เสือแบบว่าผมยิ่งจะไม่ใช้เศษด้วยเนื่องจากผมรอทางด้านของปีปิตงเป็นต้นไปครับจะเริ่มใช้เศษทองเนาะมันใกล้แล้วเพราะว่าปีปิตงใช้เศษทองเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มครับมันมีของรางวัลนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ไปครับผมกดไปที่10ใบครับจะเป็น22ใบโอเคทองออกมาแล้วเป็นวงแหวนเทพทานเลยไหมโอ้โห หมาลมนะครับผมไม่เป็นไรนะตัวละครได้ใช้เย้ มาเฮ้ยแต่ว่ากดผมออกไวมากเลยนะกด1แล้วก็กด10ที่แบบ ออกไวนะรวมๆแล้ว22ใบได้ตลอดได้ตลอดเลยอ่ะอันนี้ขอข้ามเลยแล้วกันรีบๆหน่อย <laughs> เพราะว่า1ใบเนี่ยเราไม่ต้องรู้อะไรหรอก10ใบครับมาดูกันว่า10ใบรอบนี้จะออกต่อเนื่องไหมอยากออกแบบว่าเสือ SP ประมาณ2ตัวว่ะ <laughs> โอ้ยเกลือเกลือชิบหายเลย โอเค เมื่อกี้เพิ่งออกไปนะมันเป็นปกติอยู่แล้วเราต้องไปลุ้นที่แบบ รอบที่2ขึ้นไปเซตที่2แบบ1แล้วก็10 1แล้วก็10นะ ข้ามเอ้าเมาส์หายไปไหนวะเนี่ยเอ้าเมาส์หายโอ้นี่ไง <laughs> อ่ะเรากดไปที่10ใบครับผมรอบนี้จะออกหรือไม่นะสูตรนี้จะใช้ได้ผลสำหรับผมหรือเปล่า ไปกันอีก เกลือแล้วว่าเกลือแล้วว่า เดี๋ยวนะวงแหวนเทพทานทำไมมันเกลือขนาดนี้วะเนี่ย เราไปต่อกันครับผมจะได้หรือไม่นะปึ๊บ1ใบแล้วก็กดข้ามไปโอเคอยากให้มีปุ่ม skip เนาะเห็นกดปุ่ม K อะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่า skip ได้เราไปกันต่อครับรอบนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของ33ใบแล้ว ไม่ใช่แต้มนะ <laughs> ปึ๊บวงแหวนเทพทานไหมเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรคุณแมงมุมปะมีปีตรงปะใช่ปะหรืออะไรอ่ะมีปีตรงจริงๆด้วยนะโอ้โห <laughs> มันตัวอะไรเนี่ยมันใช่แมงมุมเหรอเนี่ย โอเคได้ร่างจริงมาอีกแล้วนะโอ้โหไปกันต่อครับผมดีไม่เป็นไรนะร่างจริงก็เก็บสะสมไว้ไปเรื่อยๆ เผื่อได้ใช้ในอนาคตครับเผื่อมีอีเวนต์กิจกรรมอะไรที่ต้องใช้ อ่ะเราไปต่อกันครับ ปึ๊บโอ้โหมีประมาณ400กว่าใบไม่ยังเยอะอยู่เลยอะ <laughs> มาปื้มเสือ SP เสือ SP ต้องมาแล้วปึ๊บ เราก็กดไปเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นป๋อดีวะ ป๋อมันให้วงแหวนเทพประธานใช่ไหมล่ะดังนั้นไปเปลี่ยนเป็นป๋อดีกว่านะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นจูชิงตอนนี้ก็ได้เสือไปแล้วนะไปเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นป๋อเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้หรือไม่สูตรตรงนี้ปั๊ม ทองมาอีกแล้วทองออกง่ายเกินอ่ะ โอเคหมาลมอีกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เหลือเชื่อเลยว่ะ เดี๋ยวนะขออีกประมาณสัก1ทองนะครับผม1ทองก่อนที่ผมจะเปลี่ยนนะผมบอกไว้เลยว่าต่อให้ไม่ได้วงแหวนเทพประธานผมก็สุ่มเพียงแค่300ใบเท่านั้นตอนนี้ผมสุ่มเล่นๆครับผมนะ ปึ๊บ แล้วเราก็ไปต่อครับเนื่องจากวงแหวนน่ะตู้หน้ามันจะเป็นทางด้านของผู้อาวุโส7ใช่ปะตีวงแหวนโคตรง่ายอ่ะแสนปีดังนั้นก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรให้มันมากครับโอ้โหทำไมมันไม่ออกวะเนี่ยขอหน่อยได้ไหม <laughs> อยากได้เสือแบบดาวเยอะๆน้อยทำไมทำกันแบบนี้เนาะเกมปึ๊บโอ้โหยังเกลือไม่หยุดไปกันต่อครับผมที่10ใบเรามาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยจะออกหรือไม่ครับ มา ตูมเข้าไป ไม่ออกว่ะ ขออีก1ทองนะเฮ้ยแต่ว่าออกกายแท้เยอะจังวะ <laughs> มีแต่กายแท้ทั้งนั้นเลยอ่ะหมาลมนี้5แดงอย่างวะเอ้ย5ลุงอย่างวะเนี่ย กายแท้ออกเยอะขนาดเนี้ยมา2รอบแล้วอยากได้เป็นของหัวอู่อ่ะหัวอู่จะได้ใช้งานนะในอนาคตกายแท้ ได้ไหม ผมแม่งก็บ่นคนเดียวไปเรื่อยๆเนาะมีอะไรบ่นก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะปั๊บทองมาอีกแล้ว SP ไม่ออกเลยว่ะฮึบโอ้โหวงแหวนเทพทานมาด้วยเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> มันได้ไปแล้วทุกคนโอ้โห ได้ไปแล้วง่ายเกิน165ยังไงมันก็ต้องสุ่มไปต่อทุกคน ไปนะเฮ้ยเดี๋ยวเราใช้จูชิงเหมือนเดิมนี่แหละนะใช้จูชิงเหมือนเดิมเนื่องจากไอ้วงแหวนเทพทานมันออกแล้ว160ใบครับได้ทั้งเสือได้ทั้งวงแหวนเทพทานนะโอ้โหนะแบบ <coughs> ถ้าสาบแช่งแบบนี้ขอแบบสาบแช่งอีกนะครับผม <laughs> ขอให้ผมไม่ได้อีกรอบหน้า <laughs> แม่ ไม่ได้นะจะมาสกัดดวงโอ้โหกดมาที่10ใบฝั่งนี้แม่งก็ออกอีกโอเคได้เป็นปู่พิษ <laughs> ปู่พิษที่แบบผมมีแล้วอะนะ5ดาวแดงไปแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมรอบนี้จะได้หรือไม่นะแม่งเพิ่งขึ้นตัวกูป๋อ ข้ามไปครับโอเค เรากดไปที่10ใบตอนนี้ผมมีงบอีกประมาณสุ่มอีกมันครึ่งหนึ่งเลยนะเหลืออีก100กว่าใบนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า100กว่าใบนี้เสือจะออกมาหรือไม่ข้ามไป ไม่ออกครับไม่ออกอ่ะแล้วกดไปที่1ใบครับ ผมน่าจะได้เสือประมาณ สีเหลืองวะเนี่ย ไม่ไหวอะเนี่ยไปออกไหมข้าม เสือ SP ต้องมาแล้วนะเสือออกมาเถอะอย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัวออกมาอีกนะ จะได้แบบ5เหลืองปั๊บโอ้ย มันไม่ออกเลยอะมันยัง3เหลืองอยู่เลยประมาณเนี้ยโอ้โห อ่ะต่อไปครับผมคาดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะออกแล้วกด1ใบแล้วก็10ใบแม่สูตรนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่กดแบบว่า1 10 10เนี่ยไอรอบนั้นเนี่ยที่ผมกด1 10 10ใช่ไหมไม่ออกเว้ยแต่ผมมากด1 10 1 10แบบนี้ผมออกตลอดเลยสบายนะไม่การันตีแต่ว่าเรื่องได้เบิ้ลเนี่ยก็ไม่เคยได้นะใครมีสูตรนะช่วยแนะนำกันหน่อยว่ากดแบบไหนมันถึงจะได้ ไปกันต่อครับผมปั๊ม เกลือจัดเลยอ่ะโอ้โหตอนนี้ได้เท่าไหร่209ใบนะครับผมยังเหลืออีกเยอะนะ เราไปกันต่อครับผม รอบนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของเกือบ40ใบละเฮ้ย40ใบ40ใบกว่านะเกือบ50ใบไปกันต่อที่10ใบรอบนี้น่าจะออกแล้วมาดูกันว่ามันจะออกเป็นอะไรเลทก็สูงแล้วฮึบตูมเข้ามาทองไม่นะ ขอเป็นตัวที่เรายังไม่มีได้ไหมจูชิง5แดงยังวะ ไม่รู้นะครับผมจูชิง5แดงยังวะไม่รู้เลยโอเค สุ่มเสือได้อยู่ชิงให้ตายเหอะต้องสุ่มเอามูไปอีกไหมมูไปออกมาแล้วดูทรง <laughs> รอบนี้ได้ไก่แท้ไปเยอะมากเลยอะ เราไปตอนที่10ใบครับผมมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยผมจะได้อีกหรือเปล่า10ใบ เสือ SP ได้ไหมโอ้โห ไม่ออก มันไม่ออกอ่ะโอ้โหไปกันต่อครับผมกด1ใบแล้วก็10ใบกันต่อ เฮ้ยอะไรอ่ะจูชิงอ๋อมันเพิ่งชื่นไอ้มันเพิ่งขึ้นนะครับผมเพิ่งชื่นอะไรแล้วลิ้นพันหมดแล้ว เรื่องนี้ชื่อขึ้นช้าเนาะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ปุ๊บมันจะขึ้นทันทีเลยเราก็เลยรู้แต่ตอนนี้นะมันขึ้นช้าก็ดีแหละนะ ไม่อยากเจอสปอย <laughs> ฮึบ ไม่ออกว่ะทุกคนมันเริ่มเกลือแล้วมันเริ่มเล่นผมแล้วตอนนี้242ตัวครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะคาดว่าน่าจะได้อีกประมาณ2การันตีไม่รู้ว่าจะออก SP บ้างหรือเปล่านะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าขอได้ไหมขอได้แบบเบิ้ลแบบ 2-3 ตัวได้ไหมละโมบเกิน <laughs> มาดูกันครับว่ารอบนี้เนี่ยผมจะได้หรือเปล่าฮึบ แต้ม lucky 37เหลือจะเชื่อ โอ้มันไม่ออกทุกคนอะไรวะเนี่ยอ่ะ1ใบไป ปึ๊บ แล้วก็10ใบรอบนี้ต้องออกแล้วไม่ออกก็แปลกนะบอกได้เลย รอบนี้ออกแต่ว่า มีความที่ว่ามันน่าจะเป็น SSR หรือเปล่าวะโอ้โห SSR จริงๆด้วย ปึ๊บแล้วเป็นโอ้โหลูกพี่มึงไม่ออกสักงานมึงจะตายไปเนี่ย เอาล่ะ264ครับน่าจะได้อีก1การันตีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีก1การันตีของผมเนี่ยมันจะออกเป็นตัวละครหรือจะออกเป็นอะไรคาดว่าน่าจะได้สีเหลืองมั้งวันนี้เพราะผมก็น่าจะไปสุ่มเลทประมาณ 30% อีกไป ฮึบจะได้หรือไม่มาออกเลยเหอะ เอาเลยฮึบ โอ้ยอารมณ์แบบกาข้อสอบอะกางองูอะแบบคิดไม่ออกกางองูไว้ก่อนกดไปที่1ใบกันอีกครับโอ้โหพูดจะเจ็บคอเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ stream โคตรยาวนานเจ็บคอเลย อ่ะมาออกมาไหม ตอนนี้เหลือประมาณ290เอ้ย250กว่าใบครับฮึบ ยังไม่ออก ไอ้มึงจะเอาให้แบบ300ใบเป๊ะๆเลยหรือไง โอเคยังเหลืออีกนะครับผมไม่กี่ใบครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมเนี่ยจะได้หรือไม่นะ ฮึบข้ามไปโอเค แล้วก็กดไปที่10ใบครับผมรอบนี้มาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ ต้องได้แล้วแหละ <laughs> ต้องได้แล้วฮึบ ไม่ได้ เฮ้ยหมดหวังแล้วนะหมดความหวังนั่งน้ำตาลินเลยอ่ะกดไปที่10ใบเลยนะครับผมมันจะได้ครบ200ถึงแม้ว่าเอ้ย300ถึงแม้ว่าจะเกินมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้มันเล่นผมเอาจัดจริงๆนะ มันเอาจัดจริงๆนะเอาไม่เป็นไรกด10ใบไปเลย โอ้โห แทนที่จะได้หยุดไปที่300เป๊ะๆแต่มึงก็ยังทะลุไปได้อีกนะหลังๆออกให้เกลือมากเลยอ่ะขอเสือ SP ได้ไหมปั๊บโอ้โหไม่ออกว่ะแล้วเป็นทางด้านของอะไรมังกรสมุทรนะครับผมโอเคได้มาแล้วมังกรสมุทรสุ่มแค่นี้เนี่ยมันยังไม่พอครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรท 30% กันเลยดีกว่าครับเพื่อที่จะเอาวันนี้เนาะมันสุ่มได้วันละ1ครั้งเท่านั้นไปครับผมเราไปกดทางด้านของ1ใบแล้วก็10ใบซึ่งตู้นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสุ่มทีไรแม่ง40อัพตลอดเลยไม่เคยออกไวอ่ะ ขอร้อง <laughs> เกม ออกไวๆหน่อยปึ๊บโอ้โหหูยังรีบมาเลย ไปครับผม10ใบมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยจะออกไวหรือไม่ SP นะขอ SP ไม่งั้นหมดตัวเนี่ยอึ๊บ โอ้โห SSR ออกอย่างเยอะโอ้โห ผมน่าจะได้เหรียญม่วงแบบว่าโคตรเยอะแล้วนะตอนนี้เนี่ย อ่ะมาสุ่มทางด้านของ1ใบผมให้เลยไม่ออกนะมันจะไปออกตอนประมาณเลขลัคกี้ประมาณ40นั่นแหละ อ่ะดูนะมันไม่ออกเนี่ย สุ่มไปออกไหม ออกไหม ก็หวังให้ออกอยู่นะฮึบโอ้โห ผมบอกแล้วว่าแต้มเล็ก lucky ประมาณ40ขึ้นไปอ่ะโคตรเชี่ยเลยอ่ะตู้นี้อ่ะ ไม่เคยแบบว่าออกดีเหมือนกับตู้สุ่ม limited เลยอ่ะโอ้ เหลือจะเชื่อ ไป ได้ไหม ฮึบ ฮึบมา10ใบครับผมรอบนี้แหละมีโอกาสออกแต่จะออกเป็นตัวอะไรนั้นเราก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับปั๊มเข้าไปโอ้โหเสือ SP ออกง่ายมากโอเคนะครับผมมันต้องแบบนี้สิโอ้โห ไม่หลุดครับผมไม่หลุด อ่ะได้มาแล้วครับผมเสือทางด้านของ4ดาวแล้วก็ยังไม่ได้สุ่มตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขอกดรับไว้ก่อน โอเคกดรับไว้ตัวนี้อะไรอ่ะกระดูกเนาะอันนี้น่าจะเป็นกระดูกประจำตัวอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เสือเดี๋ยวค่อยอัพที่หลังแล้วกัน ผมจะทำอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ลืมเฉยเลยว่าอ๋อที่สุ่ม SSR ใช่ไหม ภาวนาให้ออกเสือ SP ครับนะภาวนามา ปึ๊บได้ไหมปึ๊บโอ้โห มึงไม่ออกตรงนั้นมึงมาออกตรงนี้เหลือเชื่อเลย เสือ SP ฮึบ เบญจมาศกูเล็งปึ๊บ ไม่ออกสักตัว <laughs> นะคงได้แค่นี้แหละมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็กระดูกประจำตัวเลือกไว้ก่อนเลยดีกว่าจะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ผมถือว่า เหลืองบประมาณนะไม่การันตีแล้วก็ออกไวอย่างมากเลยโดยประมาณ168ใบผมได้ทางด้านของเสือแล้วก็วงแหวนวิญญาณแสนปีนะครับผมก็ได้มาทั้งคู่เลยสำหรับใครชอบคลิปนี้นะบอกไว้เลยว่ากดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay กันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากู already know. You say you're on my way, fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง